ดีใจ
Sorry ass D J.
อาฟิลวันนี้เธอจะมีอะไรจะมาโชว์ให้ครูดู
มายากลครับ
มายากลครับแนะนำตัวเองหน่อยเธอชื่ออะไรนามสกุลอะไร เอาให้พูดดังๆหน่อย
ผมชื่อเด็กชายวิรยุทธ์แกงคูณครับ
วิรยุทธ์จากป สาม เนาะก็จะมาโชว์ป สี่ เนาะเฮ้ยป สี่ แล้วเหรอจะมาโชว์มายากลเนาะให้ ท่านผู้ชมดูกัน โอ้ท่านผู้ชมเยอะมากเลยเป็นไงตบมือตบมือ เอาเอา อะเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูจะมาอยู่มุมนี้เอาเธอ ทำมาเลยและเอาดูดูดูพวกเราดูดูพี่เฮ้ย เฮ้ย เอาทำดิ ดีใจ เนี่ยยังไงเธอเมื่อกี้เธอรู้สึกไง
ดีใจมากครับ
Amazing มากเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้ทำไงน่าดีใจเลย ยังไงยังไงเมื่อกี้นี่ อ๋อดีใจมากๆเลยโอ้ย
ดีใจ Amazing มากๆเลยครับท่านผู้ชม
โอ้ท่านผู้ชมเยอะเลย
ครับ
มาสำหรับเมื่อกี้ไปแล้วใช่ไหมน้องๆโอ้ตื่นเต้นมากเลยคราวนี้ที่สองที่สอง ครั้งที่สองเธอจะมียังไงยังไงดูดูอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำอย่าดูดูเป็นไงตื่นเต้นไหมตื่นตื่นตื่นเต้นมากไหม ตื่นเต้นจะเห็นมายากลระดับโลกเนาะเอาเอาเอาเราดูเราดูเอาค่อยๆทำนี่ทำให้น้องดูหนึ่งสองดูพร้อมกันสาม เอออะไรแม็กซี่
ยอดมากครับ
โอ้ไม่เคยเห็นที่ไหนมาเลยใช่ไหมโอ้เธอมันสุดเธอมันอัจฉริยภาพทางมายากลจริงๆ เธอมาอัจฉริยภาพทางมายากลเลย อันนี้มายากลสุดท้ายเธออะไรหักนิ้วใช่ไหมอ่าอย่าอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งทำท่านผู้ชมดูดูดูกันดูกัน หันหันให้ท่านผู้ชมดูหน่อยข้างหลังข้างหลัง
อย่าอย่า
โอเคเอาเอาพวกเราตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมจะได้ดูสุดท้ายแล้ว ตื่นเต้นมากไหมเอามากเนาะเอาเอาดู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 ด้วยกันเอาอย่าเพิ่งดูดูค่อยค่อย ค่อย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 ๆเอาเอาอย่าเพิ่งดูดูพวกเราดูดูหนึ่ง ดูเอาหนึ่ง สอง เฮ้ย ทำทำได้ไงยังไงเป็นไงเอาตบมือตบมือตบมือเพื่อนหน่อยโอ้ สุดยอดมากเลยไม่เคยเห็นที่ไหนเลยใช่ไหมสุดยอดสุดยอดมาก เดี๋ยวครูสัมภาษณ์เดี๋ยวคนนี้ครูสัมภาษณ์ เธอเธอไปเรียนเธอไปเรียนมาแต่ไหนนี่ที่พวกทำมายากลอย่างนี้นี่
เบิ่งใน YouTube ครับ
โอ้ใน YouTube ด้วยถือว่า YouTube มีประโยชน์นะ เธอตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับ
โอ้สุดยอดมากเลยต้องถามนี้ถือถือไม้คุณหน่อย ถือไม้เป็นไงรู้สึกเป็นไงวันนี้ที่เห็นมายากลจากเพื่อน
ดีใจค่ะ
ดีใจมากเลย เคยเห็นแต่ในทีวีใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยเห็นทำตัวจริง
ค่ะ
ๆ อย่างนี้ตัวเป็นๆนี้เลยใช่ไหม โอ้ แม็กซี่อยู่ไหนแม็กซี่อยู่ไหน โอ้แม็กซี่แม็กซี่ครูถามเธอหน่อยเมื่อกี้เธอเธอเห็นพี่เขาทำมายากลเป็นยังไงเคยเห็นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเห็นมาก่อนใช่ไหมเขาทำได้ไงเนาะโอ้เราอยากเก่งเหมือนพี่เขาไหมอยากเก่งเนาะเราต้องฝึกฝนนะ เราเคยเห็นแต่ในทีวีหรือเปล่าที่เขาทำกันนี้เก่งๆหักนิ้วเปลี่ยนนิ้วเนาะโอ้ครูก็ไม่คิดเลยว่าจะทำได้เก่งมากเป็นไงตื่นเต้นไหมเราดูเมื่อกี้รู้สึกตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากเลยเนาะครูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันไม่คิดว่าจะกล้ามาทำให้ครูดูโอ้โหครูเคยเห็นแต่ในทีวีโอ้โหสุดยอดสุดยอด เราทำเล่นไมโครเป็นไหมเหมือนพี่เขาครับไม่เป็นเนาะเดี๋ยวเราไปเรียนกับพี่เขาแล้วเราลองมาทำดูเนาะ
ไม่เป็น ครับ
เห็นไหมเอาเป็นว่าเราปิดกล้องตรงนี้แหละเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราให้แม็กซี่ไปฝึกมาฝึกมาเดี๋ยวแม็กซี่จะมาทำให้เราดูเนาะจะได้เก่งเหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ป สี่ชื่ออะไรนะ
คิว
ว่าเดี๋ยวค่อยเก่งเหมือนพี่ฟิวน้อยเนาะอ่าเราปิดกล้องตรงนี้นะครับบ๊ายบาย